รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการคนเปลี่ยนโลก รายการที่สร้างแรงบันดาลใจจากคนบันดาลใจ ที่จะปลุกให้คุณผู้ชมลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง และโลกใบนี้ สำหรับคนเปลี่ยนโลกในตอนนี้ เรากลับมาเอาใจแฟนรายการที่สนใจติดตาม เรื่องการทำเกษตรอินทรีย์กันต่อนะครับ ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา เราได้เห็นสัจธรรมหนึ่งจากสถานการณ์โควิด -19 ระบาดว่า เรื่องของอาหารนั้นสำคัญกับชีวิตเรามากเพียงใด เพราะเมื่อเกิดการล็อกดาวน์เมือง เศรษฐกิจหยุดชะงัก ตลาดปิด การขนส่งสินค้า หรือผลผลิตจำพวกของสด ก็ต้องมีการปรับตัว เพื่อรองรับวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน แน่นอนครับว่าเกษตรกรคือคนกลุ่มหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ กลุ่มผู้ซื้อเองก็มีข้อจำกัดมากขึ้น ในการเลือกบริโภคของสด แต่ในห้วงเวลาที่อาหารขาดแคลนจากตลาด คนส่วนใหญ่ได้รับความเดือดร้อน มีคนกลุ่มหนึ่งที่อาจได้รับผลกระทบน้อยที่สุดก็คือ คนที่มีแหล่งอาหารของตนเอง เราจึงเริ่มเห็นผู้คนหันมาสนใจปลูกผักกินเองมากขึ้น โดยเฉพาะคนเมืองใหญ่ซึ่งอาจไม่เห็นความสำคัญของเรื่องนี้มาก่อน วันนี้เราจึงพาคุณผู้ชมมาพบกับป้าป้อมปลูกผัก ซึ่งเป็นผู้รู้ที่สอนการปลูกผักในเมือง ให้กับคนที่สนใจเรื่องสุขภาพ และอาหารปลอดภัย ป้าป้อมเข้าสู่วงการนักปลูกผักมือฉมังได้อย่างไร และการปลูกผักกินเอง เปลี่ยนป้าป้อมไปอย่างไร เรามาพูดคุยกับท่านไปด้วยกันครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักป้าป้อมปลูกผักว่าเป็นใคร หรือน่าสนใจอย่างไร ขอป้าป้อมเล่าถึงที่มาของชื่อนี้ให้เราฟังหน่อยสิครับ
คือก่อนหน้านี้ป้อมก็ปลูกผักมาตลอดอยู่แล้วนะคะ เป็นสมาชิกของสวนผักคนเมืองมา น่าจะเข้าปีที่ 10 แล้วอะค่ะนะคะ ก็หมายถึงว่าเราก็ปลูกผักมา 10 ปีแล้วนะคะ ครบ 10 ปี พร้อมๆกันกับ โครงการสวนผักคนเมืองด้วยค่ะ แรกๆเนี่ยก็ปลูกผักกินเอง แล้วก็ ปลูกผักจากการได้เรียนรู้ของศูนย์เรียนรู้ของสวนผักคนเมืองที่เขาเริ่มก่อตั้งมา เราก็ไปเรียนกับเขา ทีนี้พอเราเรียนกับเขาสักระยะหนึ่งแล้ว เราลงมือเลยนะคะทำเองเลยทำจริงๆเลย จนได้สักปี2ปีทางสวนผักคนเมืองเขาก็เห็นว่าเราพร้อมที่จะ ถ่ายทอด แบ่งปันความรู้ที่เราปลูกผักในเมือง เน้นเลยค่ะว่าในเมืองนะคะ เพราะว่าจะไปเทียบกับการปลูกผักแบบแปลงเกษตรใหญ่ๆเนี่ยเราไม่ชำนาญอยู่แล้ว ปลูกผักในเมืองก็คือทุกอย่างอยู่ในพื้นที่จำกัดนะคะ ปลูกในกระถาง สิ่งสำคัญที่ปลูกในกระถางแล้วจะให้พืชโตก็คือต้องปรุงดินให้ดีอะไรเงี้ยทางสวนผักคนเมืองเขาก็เลยให้ไปเป็นวิทยากร ช่วยสอนให้ พอสอนให้คนก็เริ่มรู้จัก แล้วด้วยความที่พออายุมากขึ้นคนก็จะเรียกป้าก็เลยกลายเป็นว่า ป้าป้อมทีนี้เอ๊ะป้าป้อมอย่างเดียวก็ไม่รู้นะว่าป้าป้อมทำอะไรก็เลยเติมคำว่าป้าป้อมปลูกผักไปด้วยค่ะก็เลยเป็นที่มาของป้าป้อมปลูกผักค่ะช่วงปี54ที่เกิดน้ำท่วมใหญ่นะคะป้าป้อมปลูกผักมาก่อนที่น้ำจะท่วมด้วย แล้วพอน้ำท่วมมันเลยทำให้รู้สึกว่าการปลูกผักในเมืองเนี่ยมันสามารถที่จะ พึ่งพาตัวเองได้ในเรื่องของวิกฤตแบบนั้นดังนั้นช่วงวิกฤตปี54เนี่ยทำให้คนหันกลับมานึกถึงเรื่อง การพึ่งตนเองในเรื่องการปลูกผัก มากมากขึ้นเยอะเลยค่ะพอหลังจากนั้นก็กลายเป็นกระแสที่แบบคนเนี่ยจะพึ่งพาตัวเองในเรื่องนี้เลยค่ะ
ข้อจำกัดหรือความยากของการปลูกผักในเมืองคืออะไรครับ
ความยากของการปลูกผักในเมืองนะคะหนึ่งคือเรื่องพื้นที่ แสงแดดเพราะว่าพอในเมืองเนี่ยอาคารที่มันบดบังเรื่องแสงแดด ผักต้องการแสงแดด หนึ่งพื้นที่จำกัดทำให้ พืช ที่อยากจะปลูกอะไรที่มันใหญ่ๆเนี่ยมันทำไปได้เพราะทุกอย่างของป้อมที่บ้านเนี่ยคือต้องอยู่ในกระถางหมดเลย ถ้าเราจะปลูกอะไรที่มันใหญ่เราก็ต้องคำนึงถึงว่าพื้นที่เรา อย่างข้างกำแพงเนี่ย จะใหญ่มากแค่ไหนเราก็ต้องดูด้วยว่าขอบของกำแพงที่มันจะถึงรางระบายน้ำเนี่ยก็ต้องไม่กว้างและล้ำเข้าไปที่รางระบายน้ำเราก็จะปลูกแค่กระถางใหญ่ๆอย่างจะปลูกมะนาวสักกระต้นหนึ่งเนี่ย อุปสรรคละเราจะทำยังไงที่จะปลูกมะนาวกินเองได้อะไรอย่างเงี้ยฮะนั่นคือข้อจำกัดแต่เราก็พยายาม ได้แค่ไหนแค่นั้นก็ลองกันดูสักตั้งหนึ่งว่าเอ้ยปลูกมะนาวในกระถางแค่นี้มันได้ไหมแล้วมันก็ได้ค่ะปลูกได้เพียงแต่ว่าเราก็หมั่นที่จะ ให้อาหารเขาบ่อยๆแล้วก็ดูแลเขา ให้ใกล้ชิดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะได้ผลผลิตมาให้เราเรื่องแสงแดดถ้าบางหลังเขาอาจจะ หน้าบ้านอาจจะไม่มีแดดส่อง แล้วบังเอิญเป็นทาวน์เฮาส์เอาตายละ <laughs> ทาวน์เฮาส์ก็ไม่รู้จะแดดส่องตรงไหนมีหน้าบ้านอย่างเดียวนี่ก็คืออุปสรรคเราก็ต้องบอกถ้าหน้าบ้านคุณไม่มีแสงแดดแต่ว่ามีแสงสว่างใช่ไหมก็ปลูกพืชที่มันไม่ต้องการแสงแดดก็ได้อะไรประมาณเราก็จะแนะนำเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันง่ายๆอย่างพริกขี้หนูกะเพราโหระพาเนี่ยไม่ต้องการแสงแดดมากก็ปลูกอย่างนี้ก็ได้มันก็พอได้เก็บกินแต่อาจจะปลูกสลัดยากหน่อยเพราะสลัดมันต้องการแสงแดดเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแนะนำเข้าไปก็ข้อจำกัดมันเยอะเหมือนกันสำหรับคนเมืองนะคะค่ะ
การปลูกผักในพื้นที่เล็กๆแบบนี้น่าจะไม่เจอปัญหาเรื่องแมลงศัตรูพืชใช่ไหมครับ
แมลงศัตรูพืชสำหรับในเมืองเนี่ยมันก็มีนะคะเพียงแต่ว่าด้วยความที่เรา ปลูกน้อยนะคะแล้วเราพอที่จะ เดินใกล้ชิดเขาเห็นเราก็จะกำจัดเขาแค่เอาออกคือหยิบหรือตัด เด็ดทิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ก็อาจจะฉีดพอเราเด็ดทิ้งไปแล้วเสร็จปุ๊บเราก็อาจจะฉีดพวกสมุนไพรป้องกันเขาไว้ก่อนที่มันจะขึ้นมาอีกแต่เราไม่ใช้ยาฆ่าแมลงถ้าเราดูแลเขาดีหมั่นให้อาหารเขาบ่อยๆอย่างเงี้ย แมลงมันจะไม่ค่อยมีอะค่ะ เหมือนกับว่าพอเราปลูกกะเพราสักต้นหนึ่ง แล้วพอเราตัดเขาไปกิน อาทิตย์สองอาทิตย์ก็เติมปุ๋ยหมักใส่ลงไป เหมือนกับว่าให้เขาแข็งแรงให้เขาอิ่มอ่ะเขาก็จะได้ให้ผลผลิตเรา เมื่อเขาแข็งแรงเนี่ย ไม่อ่อนแอ โรคมันก็จะไม่มา คิดอย่างนั้นค่ะ
ช่วงหน้าป้าป้อมจะพาดูและพาทำการนำขยะเปียกหรือขยะเศษอาหารประจำวันไปหมักเป็นปุ๋ยเพื่อบำรุงพืชผักที่ปลูกเองภายในบ้านเรียกว่าไม่ต้องง้อปุ๋ยนอกบ้านเลยเพราะทำได้เองง่ายๆอีกทั้งยังเป็นการจัดการขยะเศษอาหารที่ไม่ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนและยังให้ผลดีกับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกันเลยล่ะครับ